ข้อใหญ่ข้อที่ ห้า ข้อ A เขาบอกมาว่าจงหา เอส เอ็น ค่าลิมิตของ เอส เอ็น และผลรวมของอนุกรมต่อไปนี้ เราก็จะให้ เอ เอ็น เป็น หนึ่งส่วน n ลบหนึ่งส่วน n บวกหนึ่ง แล้วเราก็จะพิจารณาแต่ละเทอมก็จะให้ a หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งบวกหนึ่ง แล้วก็ทำแบบนี้เรื่อยๆไปสี่พจน์นะครับ สี่ หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่ง หนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่ง หนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่ง ก็จะได้เป็น หนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง ยกสองก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนห้า ไปเรื่อยๆ แล้วก็พิจารณา เอส เอ็น ซึ่ง เอส เอ็น ก็คือผลรวมของลำดับ ก็จะมี เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวก เอ สี่ ไปเรื่อยๆ ถึง เอ เอ็น เราก็จะได้ เอส เอ็น ว่า หนึ่งลบหนึ่งส่วนสอง บวกหนึ่งส่วนสอง ลบหนึ่งส่วนสาม บวกหนึ่งส่วนสาม ลบหนึ่งส่วนสี่ บวกหนึ่งส่วนสี่ ลบหนึ่งส่วนห้า บวกไปได้ถึง เอ เอ็น หนึ่งส่วน n บวกหนึ่งส่วน n บวกหนึ่ง ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีค่าที่ตัดกันได้นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ผลรวมอนุกรมนี้ว่า หนึ่งลบหนึ่งส่วน n บวกหนึ่ง แล้วก็พิจารณาหาค่าลิมิตของ เอส เอ็น ก็จะแก้ค่าลิมิตได้เป็น หนึ่ง นั่นก็แสดงว่าผลรวมของอนุกรม หนึ่งส่วน n ลบหนึ่งส่วน n บวกหนึ่ง เป็น หนึ่ง นั่นเอง
ข้อ ห้า บี นะครับ โจทย์ถามว่าจงหา เอส เอ็น ค่าของลิมิตของ เอส เอ็น และผลรวมของอนุกรม สอง ส่วน n กำลังสามลบสองส่วน n บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสามครับ ในอันแรกนะครับ เราจะหา เอส เอ็น ก่อนครับ แล้วเมื่อเรา <coughs> แทนค่า n ตั้งแต่ หนึ่ง ไปจนถึงค่าที่ n นะครับ เราจะได้สมการนี้มานะครับ และจากสมการนี้เราจะเห็นว่าพจน์ตัวข้างหลังจะสามารถตัดกับพจน์ตัวข้างหน้าได้นะครับ แล้วเมื่อเราตัดออกแล้วเราจะเหลือพจน์ตัวนี้กับตัวนี้นะครับทำให้เราได้สมการ เอส เอ็น ออกมาเป็นตัวนี้ จากนั้นต่อมาเราจะหาค่าลิมิตของ เอส เอ็น นะครับ เมื่อเรานำค่าลิมิตแทนเข้าไปใน n นะครับ จะเห็นได้ว่า ตรง สอง ส่วน n ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสามนะครับ จะมีค่าเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่า n เพราะเป็น สอง ส่วน infinity ทำให้กลายเป็นค่ากลายเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นลิมิตจะกลายเป็นสองนะครับ และจาก การที่เราหาลิมิตได้สองนะครับ ผลรวมของอนุกรมก็เป็น สอง เช่นกันครับ
ข้อ แปด จงตรวจสอบว่าอนุกรมต่อไปนี้เป็นอนุกรมลู่เข้าหรือลู่ออก ข้อ A ซิกมา n เท่ากับ หนึ่ง ถึง infinity ของ n บวกหนึ่งส่วน สอง n กำลังสองบวกสี่ ให้ an เท่ากับ n บวกหนึ่งส่วน สอง n กำลังสองบวกสี่ bn เท่ากับ n ส่วน n กำลังสองจะได้เป็น หนึ่ง ส่วน n เขียนเป็นลิมิต n เข้าสู่ infinity an ส่วน bn จะได้ n บวกหนึ่งส่วน สอง n กำลังสองบวกสี่ส่วนด้วย n ส่วนหนึ่ง แล้วก็ ย้าย หนึ่ง ส่วน n ขึ้นไปคูณ จะได้เป็น n บวกหนึ่งคูณ n ส่วน สอง n กำลังสองบวกสี่ เสร็จแล้วหารด้วยดีกรีที่มากที่สุดของส่วนคือ n กำลังสอง จะได้เป็น n บวกหนึ่งส่วน n ส่วนด้วยสองบวกสี่ส่วน n กำลังสอง จะได้หนึ่งบวกหนึ่งส่วน n ส่วนสองบวกสี่ส่วน n กำลังสอง อ่าหนึ่งส่วน n กับสี่ส่วน n กำลังสอง มันลู่เข้าสู่ infinity เลยมีค่าเป็นศูนย์จะได้เป็นหนึ่งบวกศูนย์ส่วนสองบวกศูนย์จะได้ค่าเป็นหนึ่งส่วนสองจะเห็นว่าลิมิตมีค่าเป็นลิมิตจำกัดแต่ค่าไม่เท่ากับศูนย์เลยจะได้ว่าซิกมาหนึ่งส่วน n เป็นลู่ออก เลยทำให้ซิกมา n บวกหนึ่งส่วน สอง n กำลังสองบวกสี่ เป็นลู่ออกด้วย
แล้วตอนนี้เราก็จะทำข้อนี้นะครับ เราจะแทนด้วย an เท่ากับ n กำลังสองบวกหนึ่งส่วนด้วย สี่ n กำลังห้าบวก n กำลังสามบวกสองแล้วก็ bn หาได้จากการเอาพจน์มากสุดของด้านบนหารพจน์มากสุดของข้างล่างครับก็จะเป็น n กำลังสองหารด้วย n กำลังห้า ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วน n กำลังสามครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับการทำเอาเป็นลิมิต n ไป infinity ที่ an หารด้วย bn ครับ ก็จะได้เป็น n กำลังสองบวกหนึ่ง สี่ n กำลังห้าบวก n กำลังสามบวกสองแล้วก็นำมา หารกับตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น จากเศษไปส่วนก็จะเป็น n กำลังสาม คูณด้วย n กำลังสามครับ ก็จะได้เป็น n กำลังสามแล้วก็ n กำลังสองบวกหนึ่งส่วนด้วย สี่ n กำลังห้าบวก n กำลังสามบวกสองครับ คูณเข้าจะเป็น n กำลังห้าบวกหนึ่งส่วน n กำลังสามส่วนด้วย สี่ n กำลังห้าบวก n กำลังสามบวกสองครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำมา หาร ด้วยหนึ่งส่วน n กำลังห้าทั้งบนทั้งล่างครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งบวกด้วย หนึ่งส่วน ตรงนี้ไม่ใช่ครับตรงนี้เป็น n กำลังสาม ก็จะเป็นหนึ่งส่วน n กำลังสอง ส่วนด้วย สี่ บวกหนึ่งส่วน n กำลังสองบวก สองส่วน n กำลังห้านะครับ ตัวอื่นจะได้เท่ากับศูนย์ ก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับ เพราะ สามตัวนี้เท่ากับศูนย์หมดเลย แล้วก็เนื่องจากลิมิตจำกัดนะครับ จะไม่มีค่าเป็นศูนย์ จะไม่มีค่าเป็นศูนย์ และ เป็น p series ที่ลู่เข้า เพราะ p มากกว่าเพราะ p มากเพราะ p คือ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มากแล้วก็สามมากกว่าหนึ่ง ดังนั้น เป็นอนุกรมลู่เข้าครับ